สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังจะไปวัด ก็เลยมาถ่ายให้ดูวิวตอนกลางวันหน่อย สวัสดีครับ อันนี้เมืองเฟืองครับ แพเมืองเฟือง สวยไหม แล้วดูน้ำนะทุกคน ทุกคนดูความตื้นนะ มันตื้นมากเห็นปะ เนี่ยมาเวลาเนี้ยมานั่งชิวๆเล่นๆน่ะ ได้อยู่สวยอยู่ เย็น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 ๆแต่เมื่อเช้าหนาวที่เวียงจันทน์อ่ะ แต่คืนนี้น่าจะหนาวมากที่เมืองเฟือง ครั้งที่แล้วมาฝนตกแต่ครั้งนี้มาอากาศเย็น อากาศดี อากาศดี เดี๋ยวต้องขึ้นไปวัดแล้วแป๊บนึง ไปวัดชัยสิงห์วนาราม โทษนะครับ ใครเมาห้าม